เย็นมันก็ไล่ความชื้นลงไปทางด้านสงขลาสงขลามันก็เลยตกเยอะนะคะเพราะว่าหย่อมความกดอากาศต่ำอยู่ทางด้านมาเลเซียแล้วก็ลมตัวนี้มันก็พัดไปเลี้ยงตัวหย่อมความกดอากาศต่ำตัวนี้ด้วยมันก็เลยทำให้มีฝนตกหนักถึงหนักมากเกิดขึ้นนะคะอย่างที่ผ่านมาเนี่ยที่นราธิวาสก็ได้600กว่ามิลนะคะ ซึ่งก็สงขลามันก็200กว่ามิล300กว่ามิลเนี่ยมันก็เป็นแหล่งที่สะสมบนเขาเนี่ยเราไม่รู้ว่ามันฝนจะเยอะขนาดไหนเพราะว่าตรงนั้นมันเป็นที่พัทลุงเนี่ยมันเป็นเทือกเขาใช่ไหมคะมันก็ไหลลงมาประมาณนี้นะคะมันก็เลยทำให้ฝนค่อนข้างเยอะนะคะค่ะ
ใช่ค่ะ ค่ะ ก็เลยเป็นที่มาที่ไปนะคะ
อืม
ที่ทำให้ทางภาคใต้โดยเฉพาะที่สงขลาหาดใหญ่เนี่ยมีมวลน้ำมหาศาลเลยนะคะ
ค่ะ ใช่ค่ะ
ที่ครอบคลุมอยู่บริเวณนั้นนะคะทั้งน้ำที่มาจากเทือกเขา
อืม ค่ะ อืม
เนื่องจากที่หาดใหญ่สงขลาเนี่ยเป็นแอ่งกระทะ
ใช่ค่ะ อืม มันคือพัทลุงเนี่ยเป็นที่ราบสูงเป็นที่สูงใช่ไหมคะเป็นภูเขาแล้วมันมีภูเขาด้วยแล้วทีนี้
ค่ะ ค่ะ
สงขลามันเป็นที่ราบเป็นที่ต่ำมันก็จะไหลลงไปทะเลมันไหลไปหาที่ต่ำอะไรเงี้ยประมาณนี้นะคะ
เป็น ใช่ ค่ะคล้ายๆเป็นแอ่งกระทะเลยทีเดียวนะคะน้ำจากจังหวัดต่างๆก็จะมารวมกันนะคะ
อาใช่ๆอืม ค่ะ
ซึ่งจริงๆแล้วเขาบอกว่าเขามีโครงการ
ค่ะ อืม
ในการผันน้ำออกอยู่แล้ว แต่ว่าน้ำฝนที่มาจากฟ้านี่แหละ
ค่ะ อืม
ที่ไม่สามารถที่จะนำออกไปได้ และเป็นปริมาณที่ค่อนข้างสูงเลย
ใช่ค่ะ ค่ะ
มหาศาลเลยทีเดียว ก็เลยทำให้ที่นี่รับน้ำแบบเต็มๆไปเลยนะคะ
อืม ค่ะและอีกอย่างหนึ่งการวางผังเมืองนะคะ
ค่ะ ใช่ อันนี้มีผลกระทบอย่างมากเลย
ใช่ไอ้ตัวนี้ที่ดูจากคลิปเนี่ยน้ำท่วมถงแถวหมู่บ้านเยอะนะคะแถวหมู่บ้านก็เลยแสดงว่าก็ทางหมู่บ้านมันก็อาจจะทำอะไรที่
ใช่ค่ะ
ผิด
ไปขวางทางน้ำไหล
ผังเมืองผิดธรรมชาติใช่ใช่ค่ะไอ้เราก็โทษใครไม่ได้เนาะ
ค่ะ ใช่ค่ะ
คนที่ไปซื้อแล้วเขาก็ไม่รู้ภูมิประเทศอะไรอย่างเงี้ยค่ะอืม
อืมใช่ค่ะ อย่างเราเนี่ยเราก็ไม่ทราบเลยว่าตรงนั้นไปขวางหรือเปล่า
อืมคนที่เป็นคนที่เป็นคนที่เป็นอะไรนะเป็นนายทุนไปสร้างเขาก็เห็นอยู่ว่าตรงนี้มันเป็นอะไรมันก็ยังจะทำประมาณเราก็โทษใครไม่ได้นะคะ
ใช่ ค่ะ ค่ะ ดูจากที่เขาทำแบบจำลอง
อา อืม
ผอ.คะ
ค่ะ เห็นอยู่ค่ะ
น้ำไหลๆมาแล้วก็ไปโป๊ะตรงนั้นพอดี
อาใช่ค่ะ
เป็นคอคอดเลย
ใช่ค่ะ อาค่ะ
ค่ะ เนี่ยแหละค่ะ เป็นผลกระทบอย่างมากเลยนะคะ
อืม
ที่ไปขวางกั้นทางน้ำไหลทำให้เกิดเหตุการณ์นี้ขึ้นนะคะ
ค่ะ อืม ก็เหมือนปีนั้นที่ชุมพรน่ะค่ะที่น้ำท่วมปีซีต้าน่ะค่ะก็น้ำท่วมอย่างหนักเลยที่ปี47นะคะแล้วก็น้ำท่วมชุมพรอย่างหนักเลยแล้วพอน้ำท่วมประมาณสักเกือบถึงชั้น2ได้แต่บ้านดิฉันไม่ท่วมนะมันก็เกือบถึงชั้น2
ค่ะ ค่ะ
ประมาณนี้พอน้ำลดในหลวงร9เขาก็ไปดูพื้นที่เขาก็บอกว่านี่มัน
อืม
มีอะไรที่เป็น กั้นทางน้ำไหลอะไรเงี้ยแล้วมันมีพื้นที่อยู่พื้นที่หนึ่งที่มันว่างเปล่า
ใช่
ในหลวงร9ก็เลยให้ขุดคลองแก้มลิง
ค่ะ
นะคะซึ่งน้ำทุกทิศทางเนี่ยมันก็จะมาอยู่ตรงคลองแก้มลิงตรงนี้แล้วก็ไหลลงสู่ทะเลอะไรเงี้ย
อืม
แล้วก็ไว้ทำเกษตรกรรมอะไรก็ได้นะคะ
ค่ะ ค่ะ
พอขุดคลองนี้ปุ๊บเนี่ย น้ำก็ไม่ท่วมอีกเลยที่ชุมพรนะคะ
ค่ะค่ะก็นึกถึงพระองค์ท่านเหมือนกันเนาะ
ค่ะ ใช่ค่ะ
ค่ะก็เป็นกำลังใจให้กับพี่น้องชาวใต้นะคะแต่ว่าก็มีข่าวดีเหมือนกัน
อืม ค่ะ
ที่ผ่านมาเนี่ยฝนตกทั้งวันทั้งคืนเลย
แต่วันนี้ก็ดีขึ้นแล้วนะคะ
ค่ะ
คือวันนี้เนี่ยฝนลดลงไปอย่างชัดเจนนะคะสำหรับภาคใต้นะคะ ก็อาจจะมีฝนตกหนักอยู่บ้างนะคะ แถวทางด้านภาคใต้ตอนล่างนะคะ ก็คือทางด้านพัทลุงนะคะ พัทลุงสงขลาปัตตานียะลาและนราธิวาสแต่ไม่มีฝนตกหนักมากแล้วนะคะ แต่ปริมาณฝนลดลงอย่างชัดเจนก็ร้อยละ60ของพื้นที่นะคะ ในวันนี้นะคะ โดยรวมแล้วก็ทางด้านภาคใต้นะคะ ก็ยังคงมีอยู่แถวทางด้านสงขลายังคงมีอยู่บ้างนะคะ เป็นฝนเล็กน้อยถึงปานกลางนะคะ อาจจะมีหนักอยู่บางพื้นที่นะคะ ซึ่งนราธิวาสก็อาจจะยังคงมีฝนตกหนักอยู่นะคะ แล้วก็ทางด้านในวันพรุ่งนี้นะคะ ลดลงไปอย่างชัดเจนเลยนะคะ แล้วก็ลดลงอย่างต่อเนื่องนะคะ แต่ว่าทางด้าน3จังหวัดภาคใต้เนี่ยอาจจะมีอยู่บ้างฝนปานกลางประมาณนั้นนะคะ บางจุดบางพื้นที่อาจจะมีฝนตกหนักในวันนี้นะคะ ซึ่งในวันนี้เนี่ยก็ทางด้านที่เราเฝ้าระวังไว้นะคะ ก็ยังคงต้องเฝ้าระวังต่อไปนะคะ ถึงน้ำฝนลดลงแต่ปริมาณน้ำบนเขาอ่ะยังเอ่อล้นอยู่นะคะ
ค่ะ ใช่ค่ะ
ยังเอ่อล้นอยู่ยังคงไหลลงมาได้อีกนะคะ ซึ่งฝนเล็กฝนปานกลางเนี่ยอาจจะไปเพิ่มปริมาณในน้ำบนภูเขาอาจจะไหลลงมาได้อีกนะคะ จนกว่าสถานการณ์จะดีขึ้นก็ประมาณวันที่ 27 นะคะ 27 28 ประมาณนั้นนะคะ
ค่ะ
ก็ยังคงต้องเฝ้าระวังจากน้ำที่ตกค้างอยู่บนภูเขานะคะ เพราะว่าถึงปริมาณฝนลดลงก็จริงแต่ว่าฝนยังคงมีลงมานะคะ
ค่ะ
แต่ปริมาณฝนหนักมากๆไม่มีแล้วนะคะ
ค่ะหนักมากเหมือนที่ผ่านมาเนี่ยไม่มีแล้วนะคะแต่ว่าอาจจะมีหนักได้ในบางพื้นที่นะคะค่ะฝนไม่ได้หายไปทีเดียวนะคะแต่ว่าเราก็เป็นกำลังใจให้กับ
ค่ะ อืม ใช่ค่ะ อืม ใช่ค่ะ ค่ะ อืม
ทุกๆหน่วยงานเลยนะคะที่เข้าไปให้การช่วยเหลือณขณะนี้ไม่ว่าจะเป็นหน่วยอาสานะคะ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ อาค่ะ
ทหารนะคะแล้วก็พี่น้องประชาชนที่ร่วมมือร่วมใจกันนะคะค่ะก็เป็นกำลังใจให้กับพี่น้องชาวใต้ด้วยค่ะ
อืมค่ะ ค่ะ ค่ะ ค่ะอย่างที่ผ่านมานะคะฝนสะสมนะคะตั้งแต่วันที่17ยันวันที่24
ค่ะ
25นะคะวันนี้ก็น่าจะคงมีอยู่นะคะเพราะว่าที่ผ่านมาตั้งแต่วันที่17เนี่ยมีปริมาณฝนที่ตกหนักถึงหนักมากเกิดขึ้นหลายพื้นที่เลยนะคะโดยเฉพาะวันที่17เนี่ยมีก็ไม่ได้เยอะเท่าไหร่นะคะและวันที่19เนี่ยก็ปริมาณฝนก็เพิ่มวันที่18เนี่ยปริมาณฝนตกหนักถึงหนักมากเพิ่มขึ้นพื้นที่เพิ่มขึ้นนะคะส่วนวันที่19เนี่ยพื้นที่ก็เพิ่มขึ้นนะคะตั้งแต่สุราษฎร์ลงไปจนถึงยะลานะคะยะลาเลยแล้วก็ฝนสะสมเนี่ยก็ยังคง200กว่ามิล200กว่ามิลนะคะที่สงขลาก็100กว่ามิล200กว่ามิลวันที่20วันที่20ก็เพิ่มขึ้นนะคะแล้ววันที่21
ค่ะ
22 23เนี่ยเพิ่มขึ้นอย่างชัดเจนนะคะตั้งแต่นครศรีธรรมราชลงไปนะคะก็คือเป็นลักษณะที่ฝนหนักมากเลยไม่ใช่มีหนักอย่างเดียวนะคะ
ค่ะ
หนักมากทุกพื้นที่นะคะ
หนักมาก ค่ะ
ก็อย่างที่ผ่านมานะคะก็คือเมื่อวัน เมื่อวันที่ 22 นะคะ มีหนักมากที่สุดก็อยู่ที่ นราธิวาสนะคะ 600 กว่ามิลนะคะ จากที่หาดใหญ่เมื่อวันที่ 21 นะคะ ที่ฝนสะสมมันเยอะ 300 กว่ามิลนะคะ ที่หาดใหญ่เอ่ยสงขลาเอ่ยนะคะคอหงนะคะ 300 กว่ามิล แล้วก็มันสะสมลงมาเรื่อยๆนะคะ ในวันนี้ก็ที่ผ่านมาเมื่อวานก็ยังคงเยอะอยู่นะคะ รวมทั้งตรังด้วยสตูลด้วยนะคะ แต่วันนี้ปริมาณฝนลดลง แต่ก็ยังคงมีฝนตกหนักอยู่ ก็ให้เฝ้าระวังที่น้ำที่ยังคงฝนที่ลงมาเติมอยู่แต่ไม่หนักมากแล้วนะคะ แต่ว่าบนภูเขาเนี่ยยังเอ่อล้นอยู่ประมาณนี้นะคะ
ค่ะ ค่ะ
ค่ะ
นอกจากสถานการณ์น้ำท่วมทางภาคใต้นะคะที่นับว่ารุนแรงที่สุดที่เราเคยพบประสบมานะคะ
อืม ค่ะ อืม ค่ะ ค่ะ
ทางภาคเหนือเองนะคะทางภาคกลางนะคะก็ยังมีเรื่องของน้ำท่วมขังอยู่ไม่ว่าจะเป็นที่พิษณุโลกนครสวรรค์นะคะอุทัยธานีชัยนาท
อืม ค่ะ อืม อืมค่ะ ค่ะ
สิงห์บุรีอ่างทอง
อืม ค่ะ
สุพรรณบุรีนะคะพระนครศรีอยุธยาที่นี่ก็หนักเหมือนกันเป็นแหล่งรับน้ำจากภาคเหนือนะคะ
ใช่ค่ะ อันนี้เป็นลักษณะที่น้ำเอ่อล้นมาที่น้ำเหนือมันไหลมานะคะ
ค่ะ ใช่
ไม่ได้เกิดจากน้ำฝนนะคะ
ค่ะ ค่ะ
ที่น้ำเหนือมันไหลลงมา มันก็ทำให้น้ำเอ่อล้นน้ำท่วม ก็เป็นเหมือนกับเป็นฤดูกาลปกติเขาที่แบบว่าหน้าหนาวเนี่ยก็น้ำเหนือไหลมา
ค่ะ
ก็ทำให้พื้นที่รับลุ่มที่รับน้ำนะคะ พื้นที่รับลุ่มมันก็น้ำเอ่อล้นเป็นธรรมดานะคะ
ค่ะ ค่ะ
ค่ะ
อย่างพระนครศรีอยุธยานะคะ12 อำเภอที่ยังมีเรื่องของการถูกน้ำท่วมขังอยู่นะคะปทุมธานีนนทบุรีแล้วก็นครปฐมนะคะ
อืม ค่ะ อืม ค่ะ อืม ก็ประชาชนที่อาศัยอยู่ริมแม่น้ำเจ้าพระยานะคะ
ค่ะใช
มันก็ยังคงล้นเอ่อยังคงเอ่อล้นอยู่นะคะ
่
ค่ะ
ค่ะก็เรียกได้ว่าตอนนี้ประเทศไทยของเรานะคะครอบคลุมไปด้วยน้ำนะคะ
อืม ค่ะ ใช่ค่ะ ค่ะ
อ่ะทีนี้เรามาดูสถานการณ์ทางภาคเหนือกันบ้างนะคะภาคเหนือเนี่ยตอนนี้ฝนเนี่ยค่อนข้างที่จะหายไปแล้วแต่ว่าสิ่งที่ตามมาก็คือเรื่องของอากาศหนาวเย็น
อืมค่ะ อืม ค่ะ ใช่ค่ะ
ค่ะ
ก็คือภาคเหนือนะคะในวันนี้เนี่ยก็มวลอากาศเย็นนะคะเขาก็แผ่ลงมาปกคลุมนะคะถึงทางด้านประเทศไทยตอนบนนะคะ มันก็เลยทำให้ทางด้านประเทศไทยตอนบนเนี่ยไม่ว่าจะเป็นภาคเหนือภาคตะวันออกเฉียงเหนือนะคะ ภาคกลางด้วยกรุงเทพมหานครด้วยแล้วก็ภาคตะวันออกนะคะ อุณหภูมิก็จะลดลง 1-2 องศานะคะ ก็ยังคงอากาศเย็นถึงหนาวในภาคเหนือนะคะ แล้วก็อุณหภูมิก็ยอดดอยก็หนาวถึงหนาวจัดเช่นกันนะคะค่ะก็จะยังคงหนาวต่อเนื่องนะคะ หนาวระลอกนี้ก็ยังคงหนาวยาวกันไปนะคะ อย่างเมื่อเช้าเนี่ยปริมาณไอตัวอุณหภูมิต่ำสุดนะคะ ก็อยู่ที่ทางด้าน ภาคเหนือนะคะ ก็อยู่ที่จังหวัดเชียงรายนะคะ 11.0 นะคะ
ค่ะ
11.0 สถานีอากาศเกษตรเชียงราย 11.0 แต่ในอำเภอเมืองก็ 12.9 นะคะ ลดลงไป 1.6 นะคะ ลดลงโดยรวมภาคเหนือวันนี้เช้านี้นะคะ ลดลงไป 1-2 องศานะคะรายภาคก็ทั้งภาคนะคะ มีอากาศลักษณะอากาศเย็นถึงหนาวนะคะค่ะ
ค่ะและภาคเหนือนะคะก็ยังมีโอกาสที่จะอุณหภูมิลดลงต่อเนื่องด้วย
อืม อืม ใช่ค่ะ
นะคะได้อีกประมาณ1-2องศาเลย
ค่ะ ใช่ค่ะลดลงวันละ
นะคะ
2 องศา วันละ 2 องศายาวนานนะคะเพราะเดี๋ยวประมาณวันที่
ค่ะ
เดี๋ยวประมาณวันที่ วันที่เท่าไหร่
28 29 ได้ไหมคะ
เดี๋ยวใช่ค่ะวันที่ 28 จะลดลงกว่านี้อีกนะคะน่าจะลดลงกว่านี้อีกได้นะคะเชียงรายวันนี้11วันนี้12ก็วันที่28ก็น่าจะเหลือประมาณสัก10 9
ค่ะ ค่ะ 19 <chuckles> ค่ะ
<chuckles> นะ แล้วก็ลมแรงด้วยนะคะค่ะแล้วก็ทางด้านวันที่
ใช่ค่ะ
ทั้งภาคนะคะไม่ว่าจะเป็นภาคเหนือตอนล่างภาคกลางภาคเหนือตอนบนนะคะค่ะ
ค่ะค่ะภาคตะวันออกเฉียงเหนือก็ลดลงเช่นกันแล้วก็มีลมแรง่ด้วย
อืม ใช ใช่ก็วันเช้าวันนี้เนี่ยทางด้านภาคตะวันออกเฉียงเหนือลดลง
ค่ะ
1-2 นะคะแต่วันที่ 28 เป็นต้นไปนะคะ28 29 30 นะคะก็ลดลงก็ประมาณ2ถึง ประมาณน่าจะ2-3 ประมาณนั้นนะคะแล้วก็มีลมแรงด้วยนะคะ
ค่ะ ค่ะ
ค่ะอย่างทางด้านภาคตะวันออกเฉียงเหนือนะคะเช้านี้นะคะก็อากาศอยู่ในเกณฑ์อากาศเย็นถึงหนาวเหมือนกันนะคะต่ำสุด อยู่ที่นครพนมนะคะ 12.6 นะคะลดไป3องศาแต่อันนี้ที่อากาศที่สถานีอากาศเกษตรนะคะแต่ที่ในเมืองลดไป6องศา
ค่ะภาคตะวันออกเฉียงเหนือนี่
<chuckles> ลดไป6 องศาเหลือ 14.3 นะคะแต่แพ้อุดรอุดร 13.9 นะคะ 13.8 เลยก็
ค่ะ โอ้โฮ ค่ะ
13.8 นะคะ
ค่ะลดลงฮวบฮาบมาก
เลย เลยก็14 13.8 เหมือนกันนะคะ
ค่ะสิ่งที่พี่น้องที่อยู่ทางภาคตะวันออกเฉียงเหนือต้องระมัดระวังคือในเรื่องของสุขภาพนะคะเพราะว่าอุณหภูมิลดลงอย่างฮวบฮาบเลย
อืม ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
5องศาก็มี4 องศา 6องศาก็มี
6 องศา ลดลงไป 2-6 เลยนะคะ6องศาก็5องศาก็มีที่หนองบัวลำภูนะคะ6องศานี่นครพนมนะคะ
ค่ะ ค่ะ
และอากาศเย็นแบบนี้นะคะอากาศแห้งเพราะฉะนั้นสิ่งที่ต้องเฝ้าระวังก็คือ ไฟไหม้นะคะ
ใช่ค่ะ
ก็เฝ้าให้ระวังไว้ด้วยภาคเหนือภาคตะวันออกเฉียงเหนือภาคกลางเนี่ยอากาศหนาวนะคะแต่ภาคใต้เนี่ยทั้งฝนทั้งหนาวด้วยนะคะภาคใต้ตอนบนก็อากาศเย็นเช่นกันนะคะ
ใช่ใช่ค่ะ ค่ะ
ส่วนภาคใต้ตอนล่างถึง ก็หนาวเหมือนกันนะคะแล้วก็ฝนก็ยังเยอะอยู่นะคะแล้วก็ประชาชนที่ได้รับผลกระทบทางด้านน้ำท่วมก็ยังไม่มีเสื้อผ้านะคะที่จะป้องกันอากาศหนาวนะคะก็เดี๋ยวก็ได้รับความช่วยเหลือออกไปนะคะ
ค่ะ ค่ะ
ค่ะ
ร่วมบริจาคกันได้นะคะทางกรมอุตุนิยมวิทยาเองก็เป็นที่รับบริจาคเหมือนกันนะคะตอนนี้ก็ส่งไปแล้วส่งไปช่วยเป็นที่เรียบร้อยแล้ว
ค่ะ อืม ใช่ค่ะ แล้วจะมีส่งอีกไหมคะเดี๋ยวจะได้ไป
ไม่แน่ใจ
ค่ะ
ค่ะเดี๋ยวจะประสานเรื่อยๆนะคะค่ะภาคกลางไปแล้วนะคะภาคตะวันออกกับกรุงเทพมหานครแล้วกันนะคะ
ค่ะ อืม ภาคกลางยังไม่ไปนะคะภาคกลางก็อากาศเย็นเช่นกันนะคะ 1-3 องศานะคะเช้านี้นี่ก็อยู่ที่บัวชุมนะคะลดลงไป2.9
อา ค่ะ
ก็คือ 3แหละก็ประมาณ
อืม ค่ะ
16.0 นะคะกรุงเทพมหานครภาคตะวันออกก็ลดลงเช่นกันนะคะก็อากาศเย็นเหมือนกันนะคะลด 1-3 องศานะคะโดยรวมแล้วนะคะ
ค่ะ
แล้วก็กรุงเทพมหานครก็อากาศเย็นนะคะอากาศเย็นเช้านี้ก็ อยู่ที่ลดลงไป2องศานะคะ 2-3 เลยนะคะก็ดอนเมืองของเราก็20องศาสุวรรณภูมิก็19นะคะที่แถวคลองเตยก็ประมาณ 18.5 นะคะบางกอกไพลอตนะคะก็อยู่ที่ 18.5 นะคะ
ค่ะ แล้วก็กรุงเทพมหานครมีโอกาสนะคะที่อุณหภูมิจะลดลงกว่านี้อีก
อืม อืม ใช่ค่ะก็วันที่
ค่ะ
28 29 เหมือนกันอะนะคะวันที่ 28 29 30 ยาวไปยาวไปนะคะ
ค่ะ
วันที่ 30วันที่ 29 นี้ก็คืนวันเสาร์ใช่ไหมคะก็เรามันจะมีการวิ่งมาราธอนกันที่ในกรุงเทพนะคะ
อืม ค่ะ
ก็คนที่สมัครไปแล้วก็ให้ไปร่วมกันได้นะคะร่วมรับลมหนาวกันที่ท้องสนามหลวงได้นะคะก็จะเริ่มสตาร์ท
ร่วมรับลมหนาว ค่ะ
21 กิโลในเริ่มสตาร์ทก็ตอนตีหนึ่งนะคะที่ MBK Hall นะคะ
โอ้โฮ
ก็มีพระราชินีไปร่วมวิ่งด้วยนะคะพระราชินีก็วิ่งไป
ค่ะ
21 กิโลเหมือนกันนะคะ
แข็งแรงมากนะคะ
ใช่ค่ะก็มีนักวิ่งแชมป์โลกนะคะเขาก็มาร่วมวิ่งด้วยนะคะ
ค่ะ มาร่วมด้วย ผอ. ไปร่วมด้วยไหมคะ?
ไปค่ะไปประชุม
ไปประชุม
นะคะไปตั้งแต่เช้าวันเสาร์กลับเที่ยงวันอาทิตย์ <chuckles>
ค่ะ <chuckles>
ค่ะ
ค่ะ เอาละค่ะทีนี้เรามารับสายจากคุณผู้ฟังนะคะ
ค่ะ
วันนี้เราขอไปเร็วนิดหนึ่งนะคะ
ค่ะ อืมใช่ค่ะเพราะ
สายแรกจากคุณชงบางแสนค่ะ
อืมค่ะ
สวัสดีค่ะคุณชง
สวัสดีครับผอครับผม
สวัสดีค่ะ
ครับผมอากาศที่บ้านผมอากาศเย็นนะครับผมแต่ทีนี้ว่าผมขอแจ้งนะครับ
ค่ะ อืม
คือวิธีทางโทรทัศน์นะครับผมเขาไม่เข้าใจทางกรมเขาประกาศว่าเป็นฉบับสุดท้ายนะครับผม
อืม
ขอให้คุณผอนะครับ ช่วยแจ้งทางโทรทัศน์วิทยุทุกช่องเลยนะครับผม
ค่ะ
ว่า ด้วยนะครับ เพราะว่าเขาจะไม่เข้าใจครับว่าเห็นประกาศเป็นฉบับสุดท้ายก็คิดว่าใจว่าฝนอาจจะหมดตกแล้วนะครับผม
อา
อะไรเงี้ยครับผม
ค่ะ
ขอ
ค่ะ
ผมขอฝากหน่อยนะครับผมเพราะทางกรมถูกโจมตีอย่างหนักเลยนะครับผมครับผม
ก็ ใครโจมตีค่ะ <chuckles>
<chuckles> ขอบคุณมากเลยนะคะ
ถ้าเขาออกเอาหลายๆช่องครับผมเขาไม่เข้าใจ
อะไรนะคะ
ค่ะ
กันไม่เข้าใจกันนะครับผม
อา ก็คือของเราอะไปเขียนว่าประกาศฉบับสุดท้ายใช่ไหมคะแต่ในเนื้อมันบอกว่ายังคงมีฝนตกต่อเนื่องต่อไปอีกอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ครับ ครับแต่เข้าใจนักข่าวเขาบอกว่านึกว่าฝนหยุดตกแล้วนะอะไรอย่างเงี้ยครับผมเขาก็
ในเนื้อประกาศ ไม่
ถามนะครับผม
<chuckles>
แต่ผมว่าเข้าใจครับผมแต่ว่าคนอื่นทั่วไปเขาก็ไม่เข้าใจกันนะครับผม
ค่ะ
เดี๋ยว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 ไปลากเดี๋ยว
ครับขอฝากตอนแล้วนี้นะครับผม
เออเดี๋ยวไปลากมาวิ่งเลยเดี๋ยวไปลากมาวิ่งเลย
ค่ะ <chuckles> ขอบคุณค่ะคุณ
ครับ
ค่ะ
ชง ค่ะ ที่เราทางกรมอุตุนิยมวิทยาบอกว่าเป็นเหตุการณ์ที่เป็นฉบับสุดท้ายก็คือในเรื่องของความรุนแรง
อืม ใช่ใช่ในความรุนแรงที่มีฝนตกหนักถึงหนักมากนะคะก็ตอนนี้ก็ฝนหนักมากเข้าสู่สภาวะปกติแล้วนะคะไอ้ตัวหย่อมความกดอากาศต่ำตัวนั้นก็ได้เคลื่อนมันก็ได้คลืบคลานออกไปแล้วนะคะแล้วก็ตัวภาคใต้เนี่ยก็รุนแรงที่หนักมากเนี่ยก็ลดลงเหลือแต่หนัก
ค่ะ ค่ะ
เหลือปานกลางถึงหนักเราก็เลยบอกว่าเออมันเป็นฉบับสุดท้ายแล้วแต่เนื้อในมันเขียนว่ายังคงมีฝนตกหนักต่อไปอีกอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็ยังให้เฝ้าระวังต่อไปอีกอย่างเงี้ยถึงจะมีฝนปานกลางฝนตกหนักแต่ยังมีน้ำตกค้างอยู่บน
ค่ะ
บนภูเขาและฝ่นที่ฝนปานกลางฝนเล็กน้อยฝนปานกลางเนี่ยมันก็ลงมาเติมเรื่อยๆก็ยังคงต้องเฝ้าระวังเรื่องน้ำท่วมน้ำล้นตลิ่งต่อไปนะคะน้ำท่วมน้ำป่าไหลหลากต่อไปอีกนะคะ
ใช ค่ะ
ค่ะ
รวมถึงในเรื่องของคลื่นลมด้วยนะคะ
อืม ใช่ค่ะ
คลื่นลมก็ยังค่อนข้างที่จะแรงอยู่โดยเฉพาะบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนอง
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะก็ฝนฟ้าคะนองก็เบาลงไปแล้วนะคะแต่ก็ยังคงต้องเฝ้าระวังอีกนะคะเพราะว่าถึงฝนจะในทะเลเบาไปแต่ว่าลมยังคงแรงเพราะลมหนาวยังคงมีกำลังแรงอยู่นะคะ
ค่ะ ค่ะ
ค่ะ
ค่ะขอรับอีกสายหนึ่งนะคะคุณเจเจค่ะสมุทรสาครนะคะรับเป็นสายสุดท้ายแล้วกันนะคะต้องขออภัยด้วยนะคะสวัสดีค่ะคุณเจเจ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
สวัสดีครับสองท่านครับ
สวัสดีค่ะ
ค่ะ
วันตั้งแต่พรุ่งนี้ไปก็อุณหภูมิจะลดลงอีกเท่าไหร่ครับสมุทรสาคร
ก็1-3นะคะช่วงวันพรุ่งนี้ก็ยังคง1-2พรุ่งนี้ก็1-2แต่วันที่28นะคะวันที่28ก็น่าจะลดลงประมาณ2-3ประมาณนี้นะคะค่ะประมาณ 3หรือ2หรือ3องศาก็จะลดลงเรื่อยๆแต่วันที่28เนี่ยมันก็จะเป็นลักษณะที่มีลมแรงด้วยนะคะแล้วก็จะเป็นลักษณะที่
อืม โอ้
มีพรุ่งนี้อะนะพรุ่งนี้วันที่27 ใช่ไหมพรุ่งนี้ก็เริ่มมีลมแรงแล้ว
อืม
ก็อุณหภูมิก็ยังคงลดลงอยู่แต่วันที่18ก็ยังคงลดลงได้อีกนะคะลดลงเยอะกว่าวันที่27นะคะค่ะ
อืม อ๋ออุณหภูมิต่ำกว่า20เลยใช่ไหมครับ
ก็น่าจะเป็นประมาณ19องศาอะไรประมาณนี้ได้นะคะอย่างสมุทรสงครามนะคะเช้านี้เนี่ยลดไป
โอ้
2.8 นะคะเหลือ 20.8 นะคะพรุ่งนี้ก็น่าจะเหลือ20องศาหรือ19องศาแต่วันที่18เนี่ยวันที่28เนี่ยน่าจะเหลือสัก18องศาอะไรเงี้ยประมาณนี้นะคะ
โอ้
ค่ะ
ครับขอบคุณมากครับ
ค่ะ ค่ะสวัสดีค่ะค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะ ค่ะ ขอปิดสายคุณผู้ฟังนะคะ
อืม ค่ะ
ขอมาตอบคำถามของคุณผู้ชมที่รับชมทางช่อง YouTube แล้วก็ช่อง Facebook ของกรมอุตุนิยมวิทยานะคะฝากกดไลค์
ต้อง
กดแชร์ ฝากกดติดตามด้วยนะคะ
อืม ต้องขออภัยนะคะที่มาช้าแล้วก็ไปเร็วเพราะว่าเดี๋ยวต้องประชุมกองร่วมต่อนะคะ9โมงนะคะ
ต้องขออภัยจริงๆ <chuckles> ค่ะ
ซึ่งต้องไปแบบเร็วๆนิดหนึ่งนะคะค่ะ
ค่ะ ค่ะ สวัสดีคุณผู้ชมที่เข้ามาช่อง
อืม
YouTube ณ ขณะนี้ 16 ท่านนะคะ
ค่ะ อืมค่ะ
มีคำถามมา 1 คำถามค่ะ ปีใหม่หนาวกว่านี้หรือเปล่าคะผอ.
อืม ปีใหม่นี้มันยังอีกยาวไกลอะนะคะว่าจะห่นาวหรือเปล่าแต่ว่า
ค่ะ ใช
ระลอกนี้เนี่ยก็จะหนาวถึงวันที่1วันที่2อะนะคะวันที่1ถึงที่2นะคะแล้วก็วันที่3วันที่4ก็อุ่นขึ้นนะคะแต่ดูมวลดูแล้วดูแนวแล้วนะคะก็จะประมาณวันที่7-8น่าจะมีอีกระลอกหนึ่งนะคะมาอีกระลอกหนึ่งประมาณนั้นนะคะ
ค่ะ ค่ะ
ค่ะ
ค่ะ เอาละค่ะ ทีนี้เราย้ายมาช่อง
อืม
Facebook Live กันนะคะ
เดี๋ยวอย่าเพิ่งพูดถึงพายุตัวนี้ก่อนนะคะ
อ๋อพายุตัวนี้ อ๋อใช่ๆ
<laughs> ลืมนะเดี๋ยวเขาก็จะตกว่าเอ้ยพายุจะเข้าภาคอีสานอะไรเงี้ยค่ะ
ค่ะ ค่ะ
ก็คือพายุตัวนี้นะโคโตะนะคะน่าจะประเทศญี่ปุ่นนะ เป็นก็ได้เป็นโซนร้อนแล้วนะคะก็ตอนนี้เขาก็ปกคลุมอยู่ทางด้านประเทศฟิลิปปินส์เนี่ยนะคะก็คาดว่าจะลงทะเลจีนใต้ในวันนี้นะคะและพอลงทะเลจีนใต้แล้วนะคะก็ จะเคลื่อนเข้ามาใกล้ชายฝั่งเวียดนามตอนล่างมากยิ่งขึ้นนะคะในช่วงวันที่ 28 ถึง 30 นี้นะคะในกรณีที่มันเคลื่อนเข้ามาแล้วมันมีมวลอากาศเย็นลงมาด้วยเพราะฉะนั้นพอวันที่ 30 มันก็อ่อนกำลังลงไปนะคะก็ไม่มีผลกระทบต่อประเทศไทยเพราะว่ามันเคลื่อนลงมาแล้วมันเจอมวลอากาศเย็นที่มันแผ่ลงมาปกคลุมในช่วงวันที่
ค่ะ
28 29 30 นะคะมันก็เลยทำให้มันอ่อนกำลังลงไปแล้วก็มันก็สลายตัวไปในทะเลที่ใกล้ๆชายฝั่งเวียดนามนะคะแต่สิ่งที่เข้ามาก็น่าจะมีฝนเกิดขึ้นในช่วงประมาณวันที่ นิดเล็กน้อยนะคะเป็นแค่ฝนเล็กน้อยแค่นั้นเองก็ไม่ได้รุนแรงมากนักนะคะค่ะ
ค่ะพื้นที่ที่จะได้รับกระทบผลกระทบมีพื้นที่ไหนบ้างคะผอ.ฝนเล็กน้อยที่จะเกิดขึ้น
โดยรวมไม่มีนะคะ
ค่ะ
ไม่มีค่ะเพราะว่ามันลงมาแนวปะทะมันเจอกับอากาศ
อืม
เย็นซะก่อนนะคะมันก็ได้อ่อนกำลังลงไปนะคะ
ค่ะ ค่ะแต่ว่าจะทำให้อากาศหนาวเย็นขึ้นนะคะหนาวเย็นลง <chuckles> ค่ะ
ค่ะ ใช่เพราะมันมาบล็อก เพราะว่ามันมาบล็อกพายุมัน
มาบล็อกไว้
ใช่
ค่ะ
พายุตัวนี้มันมาบล็อกมวลอากาศเย็นไว้มันก็เลยทำให้บ้านเรารับอากาศเย็นเต็มๆต้องขอบคุณพายุโคโตะอืม
<chuckles> ค่ะเอาละค่ะมาตอบคำถามนะคะช่อง Facebook Live กันโอ้โหเยอะมากเลยสำหรับคำถามนะคะ
อืมค่ะ ค่ะ ค่ะ ตายแล้ว
นครศรีธรรมราชฝนจะตกอีกไหมคะผอ.
นครศรีธรรมราชเหรอคะก็เบาแล้วนะคะวันนี้เบาแล้วนะคะก็ไม่เยอะนะคะก็ไม่เยอะแล้วเบาแล้วนะคะ
ค่ะเบาแล้วแต่ว่ายังมีได้นะคะไม่ใช่ว่าหายไปเลยทีเดียว
ค่ะ อืม ก็เป็นแค่ฝนเล็กน้อยประมาณนั้นนะคะแต่ว่าเบาแล้วไม่มีฝนตกหนักนะคะอย่างวันนี้ก็ไม่มีฝนตกหนักนะคะอาจจะเป็นฝนเล็กน้อยเกิดขึ้นในวันพรุ่งนี้ก็เช่นกันนะคะหลังจากนั้นก็เบาลงไปอย่างชัดเจนนะคะ
ค่ะ ค่ะแถวตรังสตูลพัทลุงแถวนี้นะคะฝนจะตกถึงวันไหนได้
ค่ะ อืม อืม วันนี้นะคะก็แถวตรังกับสตูลเนี่ยยังคงมีฝนตกหนักอยู่นะคะแล้ววันที่ 27 ก็เบาลงไปนะคะ 27 28 เบาลงไปอย่างชัดเจนเลยเหมือนกันนะคะค่ะวันนี้ยังคงได้อีกหนึ่งวันนะคะไม่ว่าจะเป็นพัทลุงสงขลาปัตตานียะลาและนราธิวาสนะคะรวมทั้งตรังและสตูลด้วยนะคะฝนร้อยละ60แล้วก็มีฝนตกหนักเกิดขึ้นด้วยนะคะแต่ฝนตกหนักมากเนี่ยไม่มีแล้วนะคะก็เหลือแต่สถานการณ์ฝนตกหนักธรรมดานะคะและก็ฝนปานกลางแต่ยังคงต้องเฝ้าระวังเรื่องน้ำที่จะน้ำป่าไหลหลากลงมานะคะเพราะว่าอย่างที่บอกไปน้ำบนภูเขาอะยังเอ่อล้นอยู่นะคะแล้วก็สิ่งที่ลงมาเติมเต็มเนี่ยฝนปานกลางฝนตกหนักเนี่ยมันยังคงมันจะน่ายังคงมีน้ำยังคงมีระดับยังคงดีอยู่นะคะยังคงมีเพิ่มขึ้นอยู่นะคะสำหรับน้ำที่จะไหลมาเพิ่มเติมนะคะแถบนั้นนะคะ
ค่ะ ค่ะ
ค่ะ
แม่ฮ่องสอนอากาศหนาวลงทุกวันนะคะ
ค่ะ ใช่ค่ะ
ในแถบข้างล่าง14องศาบนดอยน่าจะหนาวกว่านี้
อืม หนาวกว่านี้ค่ะ
จะมีฝนไหมครับช่วงนี้
ไม่มีเลยค่ะหนาวยาวกันไปนะคะ
ค่ะ หนาวยาวๆเลยนะคะและอุณหภูมิจะลดลงได้มากกว่านี้อีก
ใช่แล้วค่ะ ใช่ค่ะ
หาดใหญ่ฝนจะเบาบางลงไหมคะผอ.
อืม หาดใหญ่ฝนวันนี้ฝนลดลงนะคะฝนลดลงจากหนักมากนี้ไม่มีแล้วฝนเหลือปานกลางถึงหนักนะคะแต่พรุ่งนี้ลดลงไปอย่างชัดเจนนะคะแต่หาดใหญ่ก็เฝ้าระวังเรื่องน้ำที่จะยังคง
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ท่วมอยู่นะคะอาจจะไหลลงมาเสริมต่อเนื่องนะคะค่ะ
ค่ะ เส้นสีดำในแผนที่อากาศผิวพื้นหมายถึงอะไรคะ
อืม ไหนคะเส้นสีดำ
เส้นสีดำที่เป็นเส้นความกดอากาศหรือเปล่าคะ
เส้นสีแดงหรือเปล่า
เส้นสีดำหรือเส้น
ก็คือเส้นมันมีเส้นสองสีนะคะก็คือเส้นสีแดงเนี่ยเป็นคือลักษณะเป็นเส้นแบ่งว่ามวลอากาศเย็นมันลงมาแล้วนะคะเส้นสีแดงอ่ะลงไปถึงทางด้านภาคใต้นะคะก็คือทางด้านมวลอากาศเย็นอ่ะลงไปถึงทางด้านภาคใต้เพชรบุรีนะคะถ้าเส้นสี20เนี่ยเส้นสีดำทึบนะคะเส้นสีน้ำเงินทึบเนี่ยเส้น1,020นี่ก็คืออากาศหนาวถึงหนาวจัดนะคะแต่ตอนนี้เนี่ยหนาวถึงหนาวจัดอ่ะยังลงมาไม่ถึงภาคอีสานนะคะอยู่แถวทางด้านประเทศลาวและเวียดนามนะคะบ้านเราอยู่เส้น1,014ถึง18ก็อยู่อากาศเย็นถึงหนาวนะคะก็เดี๋ยววันพรุ่งนี้หรือมะรืนนี้มันก็จะไล่ลงมาเส้น1,020น่าจะมาถึงทางด้านภาคเหนือภาคอีสานนั้นประมาณวันที่28นะคะ28
ค่ะ ค่ะ
29ได้ค่ะ
ค่ะคุณเพ็ญพิชาขอรายละเอียดของอำเภอจังหวัดเหรอคะ
อืมค่ะ อืม
ไม่ทราบว่าของทางภาคเหนือหรือว่าทางภาคใต้นะคะ
ค่ะ
ถ้าทางภาคใต้เนี่ยพื้นที่ที่วันนี้ที่ยังต้องเฝ้าระวังอยู่เนี่ยนะคะก็จะมีที่ตรังสตูลนะคะ
อืม ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ที่ต้องเฝ้าระวังแล้วก็มีที่พัทลุงสงขลาปัตตานียะลาและนราธิวาส
ใช่ค่ะ อืม ค่ะ
ก็คือทั้งจังหวัดเลยนะคะค่ะฝนยังครอบคลุมทั้งจังหวัดแต่ว่าปริมาณฝนเนี่ยลดลงนะคะไม่ได้ตกหนักทั้งวันทั้งคืนเหมือนที่ผ่านมา
ค่ะ อา ค่ะ ใช่แล้วค่ะ
นะคะถ้าเป็นสำหรับทางภาคใต้ถ้าเป็นทางภาคเหนือเนี่ยเหนืออีสานตอนนี้อุณหภูมิลดลงอย่างเรื่อยๆแล้วก็ไม่มีฝนเข้ามานะคะ
ค่ะ อืม ค่ะ
ค่ะแล้วก็เป็นกำลังใจให้กับพี่น้องชาวใต้ส่งกำลังใจมาให้เยอะมากเลยนะคะ
อืมค่ะ ค่ะค่ะ
ค่ะ ต่อนะคะ
ค่ะ
เอาที่สำคัญสำคัญก่อนแล้วกันนะคะขออภัยด้วยถ้าต้องข้ามข้อมูลไปนะคะ
ค่ะ ค่ะ
หาดใหญ่ก็บอกว่าหาดใหญ่ประมาณกี่วันน้ำถึงจะลดผอ.พอจะทราบได้ไหมคะ
ค่ะ อืม เออถ้า ไอ้มันไม่มีฝนแบบพรุ่งนี้เนี่ยไม่มีฝนมาเติมแล้วนะคะก็ถ้าไม่มีฝนมาเติมแล้วเนี่ยในวันพรุ่งนี้เนี่ยก็น้ำน่าจะเริ่มลดอย่างชัดเจนแล้วนะคะเพราะว่าในวันนี้เนี่ยมันก็ยังคงมีฝนตกหนักเกิดขึ้นนะคะก็ยังคงมีอาจจะมียังคงมีมาเติมอยู่แต่ในวันพรุ่งนี้ลดลงอย่างชัดเจนนะคะดังนั้นเนี่ยวันพรุ่งนี้เนี่ยน้ำก็น่าจะระบายน่าจะเริ่มลดลงในวันพรุ่งนี้หรือว่าอาจจะเป็นวันที่28เพราะว่า
ค่ะ
ตกวันนี้เนี่ยมันอาจจะไหลลงมันอาจจะเติมต่อเนื่องจนถึงพรุ่งนี้นะคะแต่วันที่28น่าจะ ลดลงอย่างชัดเจนนะคะเพราะว่าพรุ่งนี้เป็นต้นไปเนี่ยก็ไม่มีน้ำมาเติมแล้วนะคะ
ค่ะ ค่ะอันนี้ก็ต้องเป็นหน้าที่ของผู้ที่มารับผิดชอบในเรื่องของการระบายน้ำแล้วนะคะว่าจะระบายน้ำได้มากน้อยแค่ไหนรวดเร็วขนาดไหนนะคะแต่ว่าเห็นตอนนี้เขากำลังวางโครงการวางแผนกันอยู่นะคะ
ค่ะ อืม อืม ใช่ค่ะ ใช่ค่ะค่ะ อืม ค่ะ
คุณศศิมาสวัสดีค่ะเช้านี้18องศานะคะที่โคราชขอบคุณค่ะ
ค่ะ อืมค่ะ อ่ะ9 โมงแล้ว
ก็มองแล้ว
ค่ะ
ต้องขออภัยด้วยนะคะคุณผู้ฟังคุณผู้ชม
เฮ้ยประธานมาแล้วขออนุญาตนะคะ
ค่ะ ค่ะยังไงแล้วนะ
<chuckles>
ประชาผู้ร่วมประชุมทุกท่านครับวันนี้เป็นการ
คะ มาติดตามลักษณะอากาศ
อืม
ประชุมติดตาม
กันได้อีกครั้งหนึ่ง
ค่ะ
สถานการณ์ของกรมบริการร่วม
ในช่วงเที่ยงนะคะ
ค่ะ
เป็นครั้งที่
เที่ยงครึ่งถึงบ่ายโมงกับรายการคุยรอบ
ค่ะ
17/2568 นะครับวันนี้ที่ประชุมพร้อมแล้วครับ
ด้านกับงานอุตุนิยมวิทยาสำหรับข้อความ
ค่ะ
ขออนุญาตเข้าสู่ระเบียบวาระประชุมครับ
ที่ ว่างไว้ตอนนี้เดี๋ยวจะพยายามตอบทางเฟซ
ระเบียบวาระที่ 1
ค่ะ
ให้นะคะ
เป็นเรื่องที่ประธาน
ค่ะ
วันนี้ต้องขอลาไปก่อนนะคะแล้วก็ดูแลสุขภาพกันด้วยแล้วก็ส่งกำลังใจให้กับพี่น้องชาว
เปิดการประชุม ทางการ ขออนุญาต วาระ
ค่ะ
ใต้ด้วยนะคะวันนี้ลาไปแล้วนะคะสวัสดี
ไประเบียบวาระที่
สวัสดีค่ะ
ค่ะ
2ครับเป็นสรุปข้อสั่งการ
สถานีวิทยุกรมอุตุนิยมวิทยา รู้เร็ว รู้ทัน รู้ป้องกันภัยธรรมชาติ